สบายดีลูก สบายดีสบายดีเอาสบายดีก่อนเออสบายด
ถูจ้าก่อน สวัสดี
ี
สวัสดีปะลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับ
ถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
บ่าวคำนาโมงกับญาญ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ ออกคลิปครอบครัวเลยพี่น้อง ญาญ่านะเดี๋ยวสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนสบายสบายดีสวยก่อนนี่กินนมเร็วพอท่านผมบ่ซื้อให้เร็วเร็ว
เลยยืนสบายสิสบายดีนะคะ
เร็วสบายดี สบายดีก่อนเออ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 สบายดีก่อนเร็ว
สบายดีลูกสบายดีก่อน
สบายดีก่อนเร็วมานั่งนี่นั่งนี่ขนมนี่ขนมนี่โอ้ที่
อ้ากับเพชร
เอาขนมมาอ่างเพิ่นพี่น้องเอามาหยั่วเพิ่นเร็วเร็ว
ถูจ้าลูกถูจ้า
ถูจ้าก่อนถูจ้าก่อนกินนมถูจ้าก่อนถูจ้า
ถูจ้าก่อน จ้าเออ
กินบ่านี่นี่กินนี่
กินบัตร อืม
ขนมกันจ้าขนมแบบได้พี่น้องเอ้ย ทงขนมผู้ ทงยาวก็ดอทงขนมมา คู่สะอยู่ บริษัทขีบพี่น้องเอ้ยอากาศฝนตกเต็มคืนนี่ ฮักกะยุด จนเก้าโมงสิบโมงอยู่หยุดฝนกันเลย
อย่างกับปนี่บริท่าย
เนี่ยพี่น้องเอ้ยบริถ่ายเนาะเป็ด นี่อาจจะยะได้สวยๆดูใหญ่ๆนะ แน่ ถ่ายรูปไปแล้วคนสวย สบายดีสิลูก สบายดี
ถูจ้าถูลูกถูจ้าจ้ะ
เดี๋ยว
ถูจ้าลูกถูจ้ากันไม่ใหญ่ถูจ้าถูจ้า
เดี๋ยวเร็ว น่ะ ถือจ้าเร็ว
ถูจ้าสวยๆลูกถูจ้า
ถือจ้าเร็ว
ถูจ้า ถูจ้า
ถือจ้า
อื มถูจ้าลูกอืม อืม
เออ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  อากาศครึมๆมีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยแต่คนเป็นไข้ ถือจ้า
ถูจ้า เออ
หาแต่เพิ่นถือจ้าพี่น้อง
หาแต่วันถูจ้า นั่งลงลูก
เสียงรบกวนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเสียงไก่เสียงกาก็ได้
มีแต่ไก่
ลงก็มาลงเข่าเพิ่นเนาะก็เลยค้างไว้ เลี้ยงไว้พอได้ขายพี่น้องเอ้ย
พอได้ขายพอได้อันนั้น มีกันมีข้ามพอได้แก่
อืมอืมเพิ่นดื้อขนาดพี่น้องเอ้ยไปฮอดที่ นอนรับเถื่อนี่
อยากว่าเฮือแบบ
มันย่างไปเฮือนแม่บอกไก่พวกพี่น้องเอ้ย ไปเปิดประตูเข้าบ้านเพิ่นเลย เป็นอย่างได้แต่ปีจักเดือนหรือปะปีจักมื้อปะ
สามสี่มื้อนะ
บ่ปีหนึ่งกับ หกมื้อ ปีหนึ่งกับหกมื้อ ดื้อที่เพิ่นหายได้น่ะนั่นน่ะเขาสิหายลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อเด้ นั่นดื้อดื้อบ่ได้เด้เพิ่นหายเด้
นั่งนั่งนี่นี่ลูก
อืม มาดี
ยืนยืน
เออยืนยืนเออถือจ้าเลย
เออถูจ้าถูจ้าก่อนถูจ้างามๆ
ถือจ้าเร็วคนคนใหญ่ชีนะอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย น่าถ่ายรูปไว้ก่อน
ถูจ้าลูกถูจ้า ถูจ้าก่อน ถูจ้า
อ่ะขนมนี่ ขนมแบบแบบเป็นเป็นหลอดนะ
อืมนั่งลง
สาม สามห่อหาพันกีบพี่น้องถ้าเป็นเงินเงินบาทก็สิบบาท
หายเพิ่น
สามห่อยาวๆนี่ได้นี่ โอ้สุดทุกอย่างเลยนี่ มันเป็นหลอดเป็นหลอด เป็นหลอดแบบนี้นั่น
อืมอืม กินเถอะลูก
โอ้ตกพี่น้องไอ้ช่วงนี้ เกี่ยวเข่ากัน
ไปใส่กระบ่ได้หนาว
แล้วเกี่ยวเข่ากับพ่อพ้นแทงรอบนี้
เอาแม่ซะลูก เอาแม่ซะ แม่ แม่
นี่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 
แม่
นี่
แม่เอาแม่ซะ
เอาให้เพิ่นกินเต็มหมากเลย
กิน
กินกินเร็วเอานี่จะเอาให้ เอา เต็มหมากเลย ถามพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าพี่ พี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องอันขออนุญาตนำหลายเนาะ อัน หมานี่ขึ้นคนไทยเอิ้นสุนัขนะสุนัขนี่นม นมนมมันจักเต้าพี่น้อง ขี้คือคู่ แต่ผู้ขาเห็นเคยเห็นแต่แปดถึงสิบเต้าเนาะแต่ว่านมหมาผู้ขานี่เจ็ดเต้าพี่น้อง พะทูนะ ใครไม่เห็นใครก็งงใครใครก็อันนั้นเนาะ นี่ถ่ายเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันมัน มันท้อง บอกคำมันย่างไปเอ้าว่ะ สังเกตเต้านมของ ปลาทูเนาะ เจ็ดเต้าข้างหนึ่งสามข้างหนึ่งสี่พี่น้อง เออว่ะแบบนี้ก็มีเด้ว่ะ แปลกๆของแปลกๆเด้จะให้เบิ่ง
กินลูก
เนาะล่ะเนาะยายาของยายาเจ็ดเต้าเลยเนี่ยเนาะเอาไปออกคนได้ได้หนึ่งเนาะ ปลาทูเจ็ดเต้าเลยเนาะ ไปเบิ่งของมันแม่บ่ไก่ก็สิบเต้า ไปเบิ่งของเขาเจ้าก็แปดเต้า เออว่ะ แปลกๆพี่น้อง แปลกๆพี่น้อง ของแปลกใครๆก็อยากดูเนาะ ใครก็อยากเห็นเนาะ
ถูจ้าถูจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องเอ้ย
เป็นเก่งพี่น้องเอ้ยเขาบ่ค่อยได้หรอก เขาว่าคันเฮา เป็นแบบ เขาพัดก็กินดีเด้ นั่นเพิ่นเว้านำ
นมก็กินเก่งนมก็ได้
จ้าจ้าใส่เลย นั่นนั่น สบายดีบ่ เป็นไดซั่นทางพุ่นน่ะ ฝนตกอยู่บ่ซั่น ทางบ้านข่อยฝนตกเด้ซั่นตกเด้ตกเด้ ตกเด้ เบิ่งสิสิให้เบิ่ง <laughs> มากินนมเจ็ดเต้าพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พาพี่น้องไปเลาะเมืองเขาพี่น้อง ฝนตก หมดคืนคืนนี้เนาะ หงหมดพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็หยุด ลิ้น โอ้ยดอกไม้หวาน สองกอพี่น้อง น้ำแรงทำสิกิน น้ำใหม่อัน เด็กน้องก็สองกอ กำลังถอดพี่น้องไอ้เขา เขาเขาเจ้าจะซุกเลยเด้เกี่ยวเลย แล้วเราก็มี เขาในหน้าเนี่ยกำลังถอด โอ้ยน้ำเต็มไหเต็มคันเลยพอดีพี่น้องมัน ถือว่าบ่บ่ บ่รีบบัดนี้ ภาพคนเป็นใจ พวกทั้งผู้เลี้ยงเฮิมเฮิมมือผู้ ซุกบ่เลยพี่น้องไอ้ทางน่ะเขาเจ้านะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศยาม ตอนเก้าโมงสิบโมง พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน บ่ได้ถ่ายแต่เฮิงแหละพี่น้องเอ้ยคลิป ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ น้ำน้องเพิ่นก็เต็มเลย ไปเบิดป่า บ่เหลือเลย อาโธ่ กำลังถอดพี่น้องเอ้ยพอดีได้กินน้ำ ก็ไข่อยู่เขาปีนี้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ ไปบรรยากาศใกล้ๆให้เบิ่งเนาะ ถือว่า สวยงามมากพี่น้อง เป็นวิวที่แบบ หาได้ยาก ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำนาโมงให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าคลิปใดก็ขอให้ ฝากติดตามสุขคลิปเด้อพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี บ่าวคำทุกคู่ทุกคนเนาะที่เก่าและใหม่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้อง สุขกายสบายใจให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเทมาเนาะพี่น้องใครเข้ามากดติดตาม ส่องบ่าวคำนาโมงก็ได้ ขอเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆ บ่าวคำกับบ่มีหยังหลายมีแต่คำอวยพรเนาะให้ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี บ่สิผู้สิคนบัวไทยบัวลาวบัวต่างประเทศเนาะพี่น้อง เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเนาะพี่น้อง พอเว้าไก่มันเลี้ยงงัวพี่น้อง เลี้ยงงัวพี่น้องสบายดีสบายดี งัวมันได้ลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้งัวเถิกอีก เขากำลังออก เออ งัวกระเถิกหลานกระเถิกว่าซั่น บ่าวไก่เพิ่นได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายจบเจือ ตัวนี้ผัดสุกแล้วเขานี่ ดำรุ่นรายละเอียดกันเลยพี่น้องตัวนี้สุกก่อนเข้าแบบได้ยังวะ มานี่ก็ได้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกมีความสุขทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดี